สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทย ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องมาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองอย่างด้วยกัน อย่างแรกคือมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา ซึ่งมาตราตัวสะกดตรงตามมาตรานี้นะคะ ในแต่ละมาตรานั้นจะใช้ตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียว อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีแม่อะไรบ้าง ตัวแรกนะคะคือแม่กง เราจะใช้งองูสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ เช่นคำว่า หาง ปริง สอง เป็นต้นค่ะ ตัวต่อมาค่ะ คือแม่กลม เราจะใช้มอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเช่นกัน ตัวอย่างคำนะคะ เช่น ลม มุม สนาม คำต่อมาค่ะ แม่เกย ใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวอีกเช่นกันนะคะ ตัวอย่างคำเช่นคำว่า สาย ลอย ปุ๋ย เห็นไหมคะ ใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว แม่สุดท้ายค่ะ แม่เกิล เราจะใช้วอแหวนเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นค่ะ เช่นคำว่า แก้ว ข้าว เปรี้ยว นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อย่างที่สอง คือ มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานั้น ในแต่ละแม่นะคะ เราจะมีตัวสะกดหลายตัวด้วยกัน หรือมากกว่าหนึ่งตัว ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าตัวสะกดนั้นออกเสียงเหมือนกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีมาตราไหนบ้างนะคะ ที่มีตัวสะกดหลายตัว เริ่มเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะ แม่กก เราจะใช้กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่า รออะกอ รัก ลอเอขอ เลข นออาคอ นาค มอเอคอ เมฆ นะคะ ตัวต่อมา คือแม่กบ เราจะใช้บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกด ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า ทราบ ทูบ ภาพ ยีราฟ และโลภ ตัวต่อมาค่ะ มาตราแม่กด ตัวนี้จะมีหลายตัวด้วยกันนะคะ เช่น ดอเด็ก ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสารา สอฤาษี สอเสือ เป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่า มอดอมด บออัวชอบวช กอดอกดหอมอายอหมาย กฎหมาย คอรออุทอครุฑ นะคะ เป็นต้นค่ะ อ่ะต่อไปตัวสุดท้ายด้วยกันคือแม่กลนะคะ มีตัวนอหนูยอหญิงนอเนนลอลิงรอเรือและรอจุฬาเป็นตัวสะกด เช่นคำว่าเขียน ชำนาญ วิญญาณ เนน ผล วาน ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็มาทบทวนในเรื่องของมาตราตัวสะกด ซึ่งนักเรียนสามารถเพิ่มเติมได้ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ มีตัวอย่างคำเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้นักเรียนนำไปใช้ในการทำใบงานค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูกิก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ